สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาเรียนกับคุณครูเกริกเกียรติไตรวัฒน์คุณากรนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ได้รับหน้าที่นะที่จะมาสอนพวกเราในวิชาการงานอาชีพนะครับของชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับซึ่งเรื่องที่ครูจะมาสอนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรานะครับเป็นปัจจัยหลักเป็นสาเหตุสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรานั้นมีสุขภาพที่ดีซึ่งแน่นอนว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของอาหารนะครับวันนี้ครูก็จะมานำเสนอในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันก่อนนะครับว่า นักเรียนเนี่ยมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอาหารเนี่ยดีขนาดไหนมาในเกมนี้ครับ เมนูอะไรเอ่ยมีคะแนนด้วยนะเจอครูเกิดเกียรติที่ไหนนะครับไปหาคะแนนไปรับคะแนนกับครูได้เลยนะครับเอามาดูกติกาก็คือครูเนี่ยจะขึ้นวัตถุดิบต่างๆไล่มาเรื่อยๆนักเรียนตอบได้ตอนไหนยิ่งเร็วยิ่งดียิ่งได้คะแนนเยอะนะโอเคไหมอ่ะมาดูกันก่อนครับ วัตถุดิบแรกครับมาเลยครับ ผักชีครับ อันต่อมานักเรียนพริกอ่า ใบมะกรูดครับ เฮ้ยนักเรียนบางคนสับสนน้ำพริกนะน้ำพริกเผานะครับ อันต่อมาครับข่าบางคนตอบได้แล้วครูคิดว่าเนี่ยตัวนี้มีตัวนี้มานักเรียนต้องตอบได้มีข้าวมาแล้ว มะนาวครับอันนี้ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่เลย อันต่อมาครับเห็ดฟางครับ ต้องตอบได้แล้วนะตอนนี้โอ้โหมีกุ้งอันนี้ต้องตอบได้แน่นอน อันสุดท้ายที่จะครูจะขึ้นให้แล้วนะคือตะไคร้ คำตอบก็คืออะไรครับ ข้าวผัดต้มยำกุ้งนักเรียนโอเคนะหลายคนเริ่มจับทางได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปนะครับ มาดูตัวแรกครับวัตถุดิบครับ ผักชีมาเหมือนเดิมเลย วัตถุดิบคล้ายๆกันนะมีพริกมาแล้วนะครับ มะนาว ไข่ไก่ครับนักเรียน เริ่มฉีกไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมมันมีไข่เพิ่มขึ้นมานะครับหอมแดง กุนเชียงครับนักเรียนบางคนเห็นเป็นอะไรอย่างอื่นหรือเปล่าไม่ใช่เห็ดไม่ใช่เห็ดหอมอะไรพวกนั้นนะเป็นกุนเชียงนะครับ อันต่อมาเป็นอะไรเอ่ย อ่ะมาดูไล่ไปเรื่อยๆนะครับอันต่อมากุ้งแห้งครับ อันต่อมาครับถั่วฝักยาวครับ อันต่อมาคืออะไรคือข้าวใช่ไหมนักเรียนเห็นใช่ไหมครับมุมขวาบนของครูตอนนี้ ใช่ไหมอ่ะไล่ไปเรื่อยอันนี้หมูหวานหมูหวานนะครับ อันต่อมาครับกะปิหลายคนต้องตอบได้แล้วเห็นตัวนี้นะ ตัวสุดท้ายที่ครูจะขึ้นโชว์ให้ครับคือแตงกวา คำตอบก็คืออะไรนักเรียนหลายคนตอบถูก อ่ามาดูข้าวคลุกกะปินะครับนักเรียนอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เราคุ้นชินอยู่ในชีวิตชีวิตประจำวันของเรานะครับหาซื้อได้โดยทั่วไปรสชาติถูกปากเราเนาะ สำหรับอาหารที่ครูให้ไปนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราเนี่ยต้องรับประทานในแต่ละวันซึ่งเนื้อหาที่ครูจะสอนในวันนี้เป็นเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพนะครับแล้วนักเรียนคิดว่าอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยหมายถึงอะไร สำหรับสองเมนูเมื่อกี้นะครับที่นักเรียนได้เห็นไปนะครับนักเรียนคิดว่ามันใช่เมนูเพื่อสุขภาพหรือเปล่า วัตถุดิบที่ครูให้มานักเรียนลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับกระบวนการทำวิธีการทำอาหารจานนั้นออกมามันเป็นอาหารเพื่อสุขภาพไหมนะครับลองคิดวิเคราะห์ดูกันก่อนแต่ครูจะยังไม่ให้ความหมายของอาหารเพื่อสุขภาพในตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปช่วยกันสรุปในส่วนของท้ายคาบกัน แต่ก่อนหน้านี้ครับเราได้เรียนรู้ในเรื่องของอาหารมาบ้างแล้วนะครับซึ่งครูจะมาทวนความรู้เดิมก็คืออาหารหลักห้าหมู่นะครับหมู่ที่หนึ่งก็คือโปรตีนครับหมู่ที่สองเป็นคาร์โบไฮเดรตหมู่สามหมู่สี่คือวิตามินแล้วก็เกลือแร่หมู่ห้าเนี่ยจะเป็นไขมันนะครับนักเรียน คิดภาพนะครับอาหารหลักห้าหมู่เขาออกแบบมาก็แปลว่านักเรียนก็ต้องรับประทานอาหารเนี่ยให้ครบห้าหมู่ถ้าเกิดว่าเรา balance ไม่ดีใช่ไหมไปกินไขมันเยอะเกินไปกินคาร์โบไฮเดรตซึ่งสุดท้ายมันย่อยให้กลายเป็นน้ำตาลเยอะเกินจนเกินไปก็จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพไม่ดีได้นะครับนักเรียนก็ต้องรู้จักที่จะ balance แต่ครูรู้สึกว่าเด็กในปัจจุบันมีวิธีการกินอาหารที่ผิดแปลกไปเป็นเพราะว่าเราอาจจะได้รับอิทธิพลในเรื่องของวัฒนธรรมการกินจากต่างชาติมาเราได้เครื่องดื่มแบบใหม่ๆมาเช่นน้ำอัดลมมันใช่เมนูมันใช่เครื่องดื่มของไทยไหมไม่ใช่ใช่ไหมครับพิซซ่าอะไรพวกนี้มันฝรั่งทอดพวกนี้นะครับชีสแฮมเบอร์เกอร์ต่างๆพวกนี้นะครับให้พลังงานสูงและส่วนมากจะอยู่ในหมู่สองก็คือคาร์โบไฮเดรตแล้วก็หมู่ห้าไขมันซะเยอะเลยนะครับซึ่งบางครั้งเราอาจจะหลงลืมไปว่าเราต้องทานหมู่สามหมู่สี่ซึ่งก็คือพวกผักแล้วก็ผลไม้ด้วยฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเอ่อมีความคิดวิเคราะห์ดูก่อนนะครับว่าเราจะเลือกทานเมนูไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะเป็นผลดีต่อสุขภาพอ่ะมาดูนะครับนักเรียน กลุ่มเมนูที่ครูให้นักเรียนดูในต่อไปนี้นะครับจะเป็นเมนูที่เป็นพวกจานโปรดของนักเรียนนะครับส่วนมากจะเป็นฟาสต์ฟู้ด ทั้งของไทยแล้วก็ของต่างชาติด้วยของไทยก็มีอาหารจานด่วนนะคืออาหารจานเดียวนั่นเองนะครับซึ่งเรานิยมรับประทานเป็นข้าวเที่ยงเพราะว่าเราต้องมาทานที่นอกบ้านทานที่โรงเรียนนะครับเราจะไม่สะดวกทำกับข้าวเที่ยงทานที่บ้านเพราะเราต้องออกมาทำธุระข้างนอกถูกไหมมาดูตัวอย่างที่ครูให้มานะครับนักเรียนดูตัวแรกครับพิซซ่าถาดกลางนักเรียนทานคนเดียวอาจจะหมดได้นะผู้ชายตัวใหญ่หรือผู้หญิงบางคนทานเยอะๆนะครับหนึ่งถาดให้พลังงานมากเกือบเกือบเก้าร้อยกิโลแคลอรี่นักเรียนดูครูให้ความรู้เพิ่มเติมมาด้วยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บกระปุก ดอท คอม ด้วยนะครับนักเรียนต้องวิ่ง เผาผลาญพลังงาน เก้าร้อย กิโลแคลอรี่เนี่ยถึงประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรครับนักเรียน มาดูนะเนี่ยข้าวขาหมูครับเกือบ เจ็ดร้อย กิโลแคลอรี่นักเรียนต้องวิ่งไป สิบเอ็ด กิโลอ่ะอาหารสิ้นคิดของคนไทยครับนักเรียนข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาว ให้ค่าพลังงาน หกร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่นักเรียนต้องวิ่งไป สิบ กิโล เผาผลาญด้วยการ cardio ต่อเนื่องนะครับ สิบ กิโล ข้าวมันไก่ครับเมนูยอดฮิตอันหนึ่งเกือบ หกร้อย กิโลแคลอรี่นักเรียนต้องวิ่งเกือบเกือบ สิบ กิโลเมตรครับ อันต่อมานักเรียนข้าวหมูแดงอันนี้ก็เป็นเมนูยอดฮิตเลยนะประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่นะครับปอเปี๊ยะทอด ถือเป็นอาหารจานเดียวหรือเปล่าครับนักเรียนไม่ใช่นะ ปอเปี๊ยะทอดจะเป็นอาหารว่างนะครับกินในระหว่างที่เราระหว่างเช้าหรือเที่ยงหรือว่าเที่ยงกับเย็นนะครับเป็นอาหารว่างทานรองท้องไปเฉยให้เราไม่หิวแล้วก็ทนรอที่เราจะไปทานข้าวเย็นได้นะครับปอเปี๊ยะทอด สามสี่ ชิ้นที่ครูให้มาหนึ่งจานให้พลังงานถึงสามร้อยสิบเจ็ดกิโลแคลอรี่นักเรียนต้องวิ่งไปห้ากิโลอ่ะอ่ะมาดูเมนูต่อไปกันนักเรียนสำหรับเฟรนช์ฟรายนะครับครูให้ความรู้เพิ่มเติมไปนิดหนึ่งมันไม่ใช่มาจากฝรั่งเศสนะประเทศแรกที่เริ่มทำคือเบลเยียมนะครับอันนี้มาดูครับขนาดกลางที่มันแถมมากับชุด แมคโดนัลล์ชุด เค เอฟ ซี นะครับนักเรียนให้พลังงานมากถึงสามร้อยสิบสี่กิโลแคลอรี่ครับนักเรียนต้องวิ่ง burn เผาผลาญพลังงานไปตั้งห้ากิโลเมตรอ่ะกว่าจะ burn หายไปนะครับอันนี้มาดูช็อกโกแลตครับข้างๆกันเลยนะร้อยกรัมแท่งเดียวเล็กๆนี่เองนะครับ ให้พลังงานมากถึงสองร้อยสี่สิบสองกิโลแคลอรี่นะครับนักเรียนต้องวิ่งเกือบสี่กิโล มาดูกาแฟเย็นครับนักเรียน อันนี้เป็นเครื่องดื่มที่คนวัยครูเนี่ยวัยทำงานจะนิยมทานกันนะครับ แก้วกลางๆนี้นะให้พลังงานหนึ่งร้อยสิบห้ากิโลแคลอรี่ครับนักเรียนไม่ใช่ให้น้อยๆนะครับ แต่มันมีอีกเครื่องดื่มหนึ่งครับ คล้ายๆกันหวานๆมันๆแต่วัยนักเรียนจะชอบทานกัน คือเมนูอะไรครับนักเรียนฮิตมากเลยในปัจจุบัน ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมมีเม็ดเม็ด ด้วยแถมอยู่ในแก้วนะครับก็คือชานมไข่มุกนั่นเองหวานมันเหมือนกันและยังมีตัวไข่มุกอีกด้วยนะครับ แก้วก็ใหญ่กว่าแล้วครูรู้สึกว่ามันหวานมันมันกว่ากาแฟที่ครูรับประทานด้วยซ้ำไปนะครับและ ยังมีเม็ด ไข่มุกนะครับที่อยู่ในแก้วนั้นด้วยซึ่งตัวไข่มุกนี้ถือว่าอยู่ในหมู่อะไรครับในหลักอาหารห้าหมู่รู้หรือเปล่ามันก็คือแป้งใช่ไหมก็คือเม็ดแป้งเขาใส่ให้นักเรียนเยอะมากเลยในแก้วแก้วหนึ่งนะครับมันก็เหมือนมีพลังงานที่มันโดดขึ้นมาจากในส่วนของคาร์โบไฮเดรตอีกนะครับทำให้ในหนึ่งแก้วของนักเรียนที่ทานชานมไข่มุกไปอาจจะให้พลังงานมากถึงห้าร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่ต่อหนึ่งแก้วนักเรียนคิดดูนักเรียนไปดูครับเมนูไหนบ้าง ที่มันให้พลังงานพอๆกับชานมไข่มุกทั้งที่ชานมไข่มุกเป็นเพียงแค่เครื่องดื่มนะมันไม่ใช่อาหารจานหลักของเรานะครับให้พลังงานไปในทางหมู่สองซึ่งก็คือคาร์โบไฮเดรตแล้วก็น้ำตาลนะครับรวมถึงหมู่ห้าที่เป็นไขมันซะเยอะด้วยนะครับแทบไม่ให้สารอาหารอย่างอื่นที่มีประโยชน์เลยแต่ว่าค่าพลังงานของมันพอๆกับอะไรครับนักเรียนลองมองขึ้นไปด้านบน พอๆกับข้าวผัดหมูใส่ไข่ พอๆกับข้าวหมูแดงครับค่าพลังงานที่ชานมไข่มุกหนึ่งแก้วให้ฉะนั้นการที่เราทานชานมไข่มุกหนึ่งแก้วเราก็ต้องคิดดีๆนะก่อนที่เราจะทานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทานไปนักเรียนต้องวิ่ง burn เผาผลาญไปอ่ะประมาณเก้ากิโลเมตรถึงจะ burn พลังงานที่เราได้จากชานมไข่มุกหนึ่งแก้วออกไปหมดนะครับฉะนั้นเราก็ต้องมีแหมสติคิดวิเคราะห์นะว่าเราจะเลือกทานอาหารใดบ้างเราทานได้นักเรียนเราอยู่เป็นสายกลางนะครับแต่เราก็ต้องเลือกทานแบบประมาณสัปดาห์ละแก้วห้าวันแก้วนี้ก็พอเราจะไปทานทุกวันก็คงไม่ไหวเนาะมันกลายเป็นค่าพลังงานส่วนเกินของเราที่จะทำให้เรานั้นมีการสะสมไขมันและทำให้เรานั้นอ้วนขึ้นหรือสุขภาพแย่ลงไปได้นะครับอ่ะมาดูนะครับนักเรียนนักเรียนจะลอง รู้สึกได้เลยนะครับแล้วก็สังเกตได้ว่าอาหารเหล่านั้นนะดูมันน่าจะไม่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ให้ค่าพลังงานที่สูงแล้วก็ดูมีบางอย่างที่มันมากเกินไปบางอย่างน้อยเกินไปดูไม่พอดีเท่าที่ร่างกายเราต้องการนะครับนักเรียนต้องมีเหตุผลในตัวเองครูจะให้นักเรียนลองฝึกคิดวิเคราะห์นะครับว่าเพราะสาเหตุใดเมนูเหล่านั้นที่ครูให้นักเรียนมาพวกฟาสต์ฟู้ดทั้งเป็นฟาสต์ฟู้ดของต่างประเทศกับฟาสต์ฟู้ดซึ่งเป็นอาหารจานเดียวของเราเนี่ย มันถึงดูเหมือนไม่ค่อยเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเดี๋ยวเรามาดูเหตุผลไปพร้อมๆกันครับ นักเรียนหลายคนตอบถูกครับนักเรียน ตัวแรกก็คือแป้งในชามนั้นก็คือแป้งนะครับนักเรียนเมนูที่นักเรียนได้เห็นในกลุ่มก่อนหน้านี้ขึ้นมาตัวแรกเลยเป็นพิซซ่านักเรียนครับในถาดพิซซ่า ชุดหนึ่งเซตหนึ่งเนี่ย มันอุดมไปด้วยแป้งประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่เหลือก็เป็นซอสใช่ไหมเป็นไส้กรอกเป็นผักผลไม้หน้าต่างๆที่เขาจัดมาให้กับนักเรียนนะครับแต่ยังไงซะส่วนมากก็หนักไปทางแป้งผัดซีอิ๊วอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็เป็นเส้นใหญ่ไปซะเยอะหรือว่าเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งทอดมันฝรั่งจัดอยู่ในหมู่อะไรครับก็คือหมู่สองคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมฉะนั้นนักเรียนก็จะได้สารอาหารในส่วนของคาร์โบไฮเดรตนี้มากจนเกินไปนะครับแน่นอนว่าเราจะแทบไม่ได้สารอาหารอย่างอื่นเลยซึ่งมันก็น่าจะไม่ดีมันดูไม่สมส่วนสมดุลต่อร่างกายของเราใช่ไหมอันต่อมาครับประกอบไปด้วยไขมันเห็นได้เลยนะครับก็คือว่าอาหารที่อยู่ในกลุ่มเมื่อกี้นะครับจะมีวิธีการทำที่ต้องใช้วัตถุดิบอย่างหนึ่งครับนักเรียนก็คือตัวนี้ครับ เลื่อนลงมาแล้วอยู่บนหัวครูนี่เองก็คือน้ำมันครับนักเรียน วิธีการทำในหลายเมนูเมื่อกี้จะเป็นวิธีการผัด หรือทอดเป็นหลักนะครับซึ่งต้องใช้น้ำมันเป็นส่วนประกอบในการประกอบอาหารถูกไหมครับและการที่นักเรียนรับประทานน้ำมันเข้าไปแน่นอนว่าเราก็จะได้สารอาหารในส่วนของไขมันซึ่งอยู่ที่หมู่ที่ห้าเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็ให้พลังงานสูงหลายๆคนมีความรู้พื้นฐานในส่วนนี้ดีอยู่แล้วนะครับรวมถึงอะไรครับเนยนมเหล่านี้ ก็เป็นหมู่ห้าในส่วนของไขมันเช่นเดียวกันที่อยู่ในพิซซ่านั่นเองถูกไหมฉะนั้นเองเราก็จะรู้สึกแล้วว่าโอ้โหมันมันดูเป็นอาหารที่ให้พลังงานทั้งแป้งและไขมันเยอะมากเลยแต่อีกอันหนึ่งที่เราไม่ทราบครับหลายคนลืมไปว่ามันอยู่ในหมู่คาร์โบไฮเดรตเช่นเดียวกันก็คือตัวนี้ครับนักเรียน น้ำตาลครับเห็นมันมาคู่กันกับแป้งครับ แต่นักเรียนอาจจะไม่รู้มันอยู่หมู่เดียวกันซึ่งก็คืออะไรครับนักเรียนเป็นเรื่องของรสชาติและคราวนี้ก็คือความหวานมันเป็นน้ำตาลครับเขาใส่ลงไปทื่อๆเลยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราทานแป้งเข้าไปมันก็ย่อยกลายเป็นน้ำตาลใช่ไหมแต่น้ำตาลตัวนี้คือมันมาทื่อๆเลยครับ ให้ความหวานเราอย่างชัดเจนอยู่ในเมนูไหนบ้างครับ ชานมไข่มุกเมื่อกี้ไง กาแฟเมื่อกี้ไงช็อกโกแลตใช่ไหมครับน้ำอัดลม น้ำชาเขียวต่างๆนะครับอุดมไปด้วยน้ำตาล เราได้พลังงานจากน้ำตาลไปเยอะมากเราไม่รู้เลยว่าเฮ้ยการที่มันหวานเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสุขภาพไม่ดีมันทำให้เราอ้วนขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นเองนักเรียนก็ต้องมีความคิดแล้วเฮ้ย เราไปเห็นอาหารขายเยอะแยะมากมายเราจะเลือกซื้อเลือกทานอาหารไหนดีซึ่งถ้าเกิดว่าเราเก็ตในส่วนนี้แล้วนะครับก็ทำให้เราหลีกเลี่ยงอาหารเหล่านี้ไปแต่ยังไม่พอครับครูอยากให้นักเรียนมาดูอาหารอีกกลุ่มหนึ่งบ้างจะได้เทียบกันอย่างชัดเจนว่าอาหารกลุ่มหนึ่งและกลุ่มสองนั้นต่างกันอย่างไรครับ อ่ะมาดูนะครับเดี๋ยวเราลองวิเคราะห์ดูครูอยากให้นักเรียนเนี่ยฝึกวิเคราะห์ไปพร้อมกับครูครูจะยังไม่เฉลยว่าอาหารเพื่อสุขภาพหมายถึงอะไรแต่ครูจะให้นักเรียนนั้นได้ลองคิดวิเคราะห์อาหารทั้งสองกลุ่มนี้นะครับและช่วงท้ายเราจะไปสรุปความหมายของอาหารเพื่อสุขภาพไปพร้อมกันครับเดี๋ยวเรามาดูอาหารกลุ่มต่อไปครับ อันนักเรียนดูปลาเผาสมุนไพรตัวโตๆเซตหนึ่งขายประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตามร้านอาหารก็ประมาณสองร้อยยี่สิบราคาราวๆนี้นะครับครูให้นักเรียนกินเต็มๆเลย ปลาเผาเนี่ยหนึ่งตัว ให้หมู่ไหนนักเรียนเด็กม หก ต้องรู้ครูพูดไปหลายรอบแล้วโปรตีนเนื้อปลาแทบไม่มีไขมันเลยก็ต้องอยู่หมู่หนึ่งใช่ไหมผักที่อยู่ข้างหลังปลาเผามันต้องแถมเซตผักมาด้วยใช่ไหมครับแต่นักเรียนจะรู้สึกว่ามันไม่มีคาร์โบไฮเดรตในจานนั้นเลยครูแถมให้นักเรียนเลยครับขนมจีนอีกหนึ่งจานให้พลังงานประมาณเจ็ดสิบกิโลแคลอรี่เพิ่มเข้าไปด้วยสรุปแล้วจานนี้ให้พลังงานอยู่ราวๆห้าร้อยห้าสิบกิโลแคลอรี่แต่อย่าลืมไปครับปลาเผาสมุนไพรจานใหญ่หนึ่งจานหาคนกินหนึ่งคนอิ่มลำบากนะนักเรียนต้องกินกันประมาณสองคนก็แปลว่าคนคนหนึ่งได้พลังงานไม่เกินสามร้อยกิโลแคลอรี่นักเรียนลองเทียบกับ เมนูก่อนหน้านี้ที่ครูให้ดูไปครับแต่ละอันเจ็ดร้อย หกร้อยห้าสิบแต่ตัวนี้นักเรียนทานได้สองคน ได้พลังงานแค่ประมาณสามร้อยกิโลแคลอรี่ จะเอาอะไรไปอ้วนนักเรียนมาดูด้านบนตรงกลาง เมี่ยงปลาทูครับแต่ตอนนี้ครูต่อให้นะเป็นปลาทูทอด แต่บางคนสะดวกในการที่จะเอาปลาทูไปนึ่งก็ได้นะครับให้กินหมดนี่เลยก็ให้พลังงานนิดเดียวนะครับอ่ะก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเอาโอเคครูยอมรับว่ามันเป็นการห่อด้วยเส้นใหญ่แต่ว่าวิธีการทำมันนำไปนึ่งครับนักเรียน มันไม่ได้เอาไปทอด ใช่ไหมไม่ได้เอาไปผัดอะไรนะครับอ่ะลาบเห็ดรวม มันจะเอาอะไรไปอ้วนครับนักเรียนเป็นอาหารมื้อเย็นที่ดีมากเลยอ่ะต้มแซ่บเล้งครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาครูบอกตามตรงนะต้มแซ่บเล้งเนี่ยเป็นเมนูยอดฮิตมากๆทุกร้านทุกร้านก๋วยเตี๋ยวทุกร้านกับข้าวต้องมีต้มแซ่บเล้งเอาไว้เพราะมันทำง่ายครับเนี่ยนักนักเรียนเข้าใจไหมว่าทำไมถึงเรียกว่าเล้ง เล้งเอาไว้เรียกกระดูกสันหลังของหมู พอเราไปซื้อกระดูกในส่วนสันหลังของหมูเราเรียกว่ากระดูกเล้งเราก็นำกระดูกเล้งเนี้ยมาต้มเคี่ยวเป็นน้ำซุปนะครับให้มันงวดให้มันเปื่อยปุ๊บน้ำซุปก็มีความเข้มข้นนักเรียนปรุงรสเพิ่มอ่ะครูบอกสูตรอาหารตรงนี้เลยก็ได้ครูอยากกินเองเนี่ยครูเริ่มหิวแล้วใส่น้ำปลาครับ มะนาวครับ พริกขี้หนูครับแล้วก็ราดด้วยหอมชีต่างๆเรียบร้อยง่ายๆปรุงตามความชอบแต่ก็อย่าเค็มอย่าเผ็ดจนเกินไปนะถ้าเกิดว่าโหมันรสชาติโดดจนเกินไปก็จะมีผลเสียต่อร่างกายเราไตก็ทำงานหนักใช่ไหมเอามาดูหน้าต่อไปครับเมนูเหล่านี้นะแกงส้มผักรวมครับจะเอาอะไรไปอ้วน ถ้าเกิดว่าเราตัดที่มันเป็นไข่เจียวชะอมออกไปด้วยนะทานเป็นเนื้อสัตว์เปล่าๆนะครับโหแน่นอนว่าแคลอรี่จะต่ำลงไปอีกเพราะไม่มีในส่วนของน้ำมันอ่ะแกงเลียงบอกเป็นความรู้เพิ่มเติมไปด้วยนะครับแกงเลียงเนี่ยเป็นเมนูเรียกน้ำนมของคุณแม่ บ้านใครที่มีเด็กทารกมีน้องเกิดใหม่เรามีหลานมีน้องห่างๆนะครับแนะนำคุณแม่ ที่เป็นญาติๆเป็นคนรู้จักเราได้ว่าลองทานแกงเลียงนะครับซดน้ำซุปเยอะๆด้วยวัตถุดิบผัก สมุนไพรต่างๆนะครับก็จะทำให้คุณแม่เนี่ยมี น้ำนมนะครับขับน้ำนมออกมาได้เยอะมากยิ่งขึ้นและทำให้ให้น้ำนมบุตรได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับอันต่อมาครับคือแกงจืดเต้าหู้ครับนักเรียนอยู่ด้านบนหัวของครูเอง แกงจืดเต้าหู้โอ้โหถ้วยหนึ่งให้พลังงานประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลแคลอรี่ครูต่อให้นักเรียนทานสองถ้วยเลยกับข้าวสวยหนึ่งจานเราก็เลือกข้าวสวยที่มันเป็นข้าวกล้องก็ได้ใช่ไหมข้าวไม่ขัดสีนะครับทานไปด้วยกันเลยสรุปรวมทั้งเซตเนี่ยข้าวหนึ่ง ประมาณหนึ่งทัพพีครึ่งนะครับบวกกับแกงจืดเต้าหู้ประมาณสองถ้วยเลยครูต่อให้นักเรียนก็รับพลังงานอยู่ราวๆสามร้อยกิโลแคลอรี่เท่านั้นเองเอามาดูไข่ตุ๋นครับนักเรียน ด้านขวามือของครู อันนี้มันฟองเดียวเจ็ด เจ็ดสิบห้ากิโลแคลอรี่น้อยมากๆครูต่อให้นักเรียนสองฟองแต่นักเรียนอย่าลืมเพิ่มอะไรด้วยครับนักเรียนอย่าลืมเพิ่มผักแครอทต้นหอมข้าวโพดพวกนี้เข้าไปด้วยก็ทำให้เรานั้นได้สารอาหารที่ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทานกับข้าวสวยก็ได้หรือบางคนจะทานเป็นแบบคล้ายๆเกาเหลาอ่ะกินเปล่าๆไม่มีข้าวก็ได้ซึ่งทำให้เราลด แคลอรี่ที่เกิดจากคาร์โบไฮเดรตลงไปนะครับอ่ะสลัดโรครับนักเรียน ผักซะเยอะเลย เนื้อสัตว์หน่อยนึงนะครับแป้งนิดเดียวเหมาะสมกับเป็นมื้อเย็นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายครับนักเรียนเรียนกับครูนี่มีทั้งชายทั้งหญิงใช่ไหมไม่ใช่นักเรียนหญิงล้วนซะหน่อยนะครับนักเรียนเพิ่มเนื้อสัตว์เข้าไปอีกหน่อยก็ได้เพิ่มอกไก่พวกนี้เข้าไปนะครับก็ทำให้เรานั้นได้สารอาหารในส่วนของโปรตีนเพิ่มขึ้นทำให้เราอิ่มนานขึ้นเพราะโปรตีนเนี่ยร่างกายต้องใช้เวลาย่อยนานเราก็จะรู้สึกอิ่มนานมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหเราต้องตึงเครียดเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆกินสลัดโรจานแค่นี้นักเรียนไม่อิ่มอยู่แล้วครับนะ มาดูต่อไปครับยำมะเขือยาวนี้เริ่มหาทานยากแต่อร่อยนะใครไม่เคยลองทานลองทานดูนะครับมะเขือยาวรสชาติดีมันไม่ได้มีรสที่มันขมหรือทานยากอะไรเลยนะครับอ่ะไก่ย่างส้มตำดูเหมือนจะเป็นเมนูที่หนักที่สุด ที่ครูให้มาในเซตนี้แล้วนะครับ มีทั้งส้มตำ มีทั้งไก่ย่างและแน่นอนเราทานเปล่าๆคงจะลำบากอ่ะครูให้ข้าวเหนียวเพิ่มเข้าไปด้วยเซตนี้นะครับถ้าเกิดว่านักเรียนลอกหนังไก่ออก ในส่วนของส้มตำก็รสชาติให้มัน drop ลงนิดนึงนะครับไม่ต้องรสชาติ original แบบทางภาคอีสานมากให้มันเผ็ดน้อยลงเค็มน้อยลงหวานน้อยลงนะครับเราทานแค่อร่อยพอประมาณเท่านั้นเราก็จะสามารถได้รับสารอาหารอยู่ราวๆห้าร้อยกิโลแคลอรี่ นะครับแต่ก็สมควรทานในมื้อไหนครับนักเรียนนี่จะเอาห้าร้อย หกร้อยกิโลแคลอรี่นี้ไปทานในมื้อเย็นไหมเราก็ควรที่จะเอามาไว้ในมื้อเที่ยงใช่ไหมครับทานนอกบ้านก็อาจจะเป็นเมนูอร่อยๆวันหนึ่งของเราไม่เป็นไรแต่ว่าก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนะครับขอให้ดึงหนังไก่ออกเท่านั้นแหละนะครับอันต่อมาครับนักเรียนก็คือแกงเห็ดด้านบนหัวของครูเองนะครับทานสามชนิดขึ้นไปใส่เห็ดสามชนิดนะนักเรียนต้านมะเร็งได้ด้วยนะครับมีสรรพคุณมากมายเราทานเราก็ต้องโอ้โหมีทั้งเนื้อสัตว์มีทั้งพวกผักพวกนี้ด้วยนะครับก็ทำให้เราได้สารอาหารที่หลากหลายอ่ะแกงจืดมะระครับนักเรียน ขวาสุดของครูซ้ายสุดของนักเรียนตอนนี้นะครับร้านที่ทำอร่อยจริงๆมะระจะไม่ขมนักเรียนลองเปิดใจนะหวานเป็นลมขมเป็นยาถูกป่ะลองทานดูจริงๆมันมีรสชาติอร่อยๆของมันนะครับเปิดใจอย่าไปคิดว่าโอ้โหเรามันต้องหวานมันเค็มอย่างเดียวไม่ใช่ลองทานในรสชาติที่มันแตกต่างบ้างนะครับมันมีทั้งหมูมันมีทั้งน้ำซุปที่ทำให้นักเรียนรู้สึกดีในรสชาติอาหารได้อย่าไปโฟกัสกับรสชาติที่มันขมของมะระซึ่งมันไม่ได้ขมมากนะอันต่อมาก็คือแกงเหลืองมะละกอกุ้งขวามือของครูใกล้ๆตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำให้เราสามารถได้สารอาหารที่มันดีต่อสุขภาพนะครับอันต่อมาครับน้ำพริกผักรวมมีอยู่ในทุกภาค แต่ละภาคมีน้ำพริกที่แตกต่างกันไป นะครับหาซื้อก็ง่ายราคาก็ถูกหลายๆร้านเนี่ยเขาบุฟเฟ่เลย นักเรียนใส่ผักมาเท่าไหร่ก็ได้เขาคิดยี่สิบบาทแถวที่พักของคุณนี่ขายแบบนี้นะครับใส่ผักเท่าไหร่ก็ได้แค่ยี่สิบบาทน้ำพริก ถุงหนึ่งถุงเล็กๆนะครับ แค่สิบห้าบาทถึงยี่สิบบาทเองก็แปลว่านักเรียนมีต้นทุนในการซื้อกับข้าว เซตนั้นเนี่ยแค่ประมาณสามสิบห้าบาทถึงสี่สิบบาทเท่านั้นซื้อข้าวสวยอีกสักถ้วยหนึ่งใช่ไหมประมาณห้าบาทเท่านั้นเองนะครับนักเรียนก็สามารถอิ่มได้ในราคาประหยัดแล้วก็สามารถได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนทั้งห้าหมู่เพราะว่าในน้ำพริกส่วนมากก็จะมีการผสมของเนื้อสัตว์เข้าไปด้วยถูกไหมอ่ะด้านบนครับเมนูยอดฮิตของสาวๆวัยรุ่นในปัจจุบันเลยก็คือยำวุ้นเส้นอาหารยำกำลังมาแรงเนาะร้านยำขายเต็มไปหมดเลยนะครับยำวุ้นเส้นนักเรียนจานหนึ่งแค่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแคลอรี่เท่านั้น แต่ณที่นี้ก็คือไม่ใช่ว่านักเรียนใส่ปูใส่กุ้งมาเต็มที่นะครูกำลังพูดถึงจานปกตินะครับให้พลังงานเนี่ยยังถือว่าน้อยแล้วก็ครบถ้วนห้าหมู่ด้วยเพราะว่ามันมีวุ้นเส้นด้วยใช่ไหมหลายคนก็กินยำมาม่าก็เปลี่ยนจากวุ้นเส้นมาเป็นมาม่าก็เป็นคาร์โบไฮเดรตอีกชนิดหนึ่งนะครับอ่ะต้มยำน้ำใสครับด้านบนสุดของหัวครูตอนนี้เลยต้มยำน้ำใสก็ให้พลังงานน้อยเช่นเดียวกันมันจะเอาอะไรไปอ้วนมันไม่มีน้ำมันมันไม่มีส่วนใดที่เอาไปทอดเลยนะครับก็เป็นปลาทูสดนะตัวอย่างที่ครูนำมาให้นำไปต้มให้กลายเป็นเมนูต้มยำน้ำใสนะครับอันต่อมาครับส้มตำผลไม้นักเรียนดูนะครับผลไม้ที่อยู่ในนั้นเนี่ยจะมีทั้งรสหวาน รสเปรี้ยวหวาน อยู่แล้วนะครับการที่เราปรุงนั้นเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลหรือน้ำตาลปี๊บเข้าไปเพิ่มเติมอะไรมากมายใส่เพียงเล็กน้อยแล้วไปเพิ่มในส่วนของรสชาติอะไรครับที่ผลไม้มันไม่มีผักไม่มีคือรสชาติอะไรเอ่ย น้ำปลาไง ถูกไหมครับบางร้านใส่เป็นปลาร้าใช่ไหมหรือใส่พริกเข้าไปด้วยหรือต้องการความเปรี้ยวแบบมะนาวเราก็ใส่เติมลงไปนะครับก็ทำให้มีรสชาติครบถ้วนทั้งหวานเปรี้ยวเผ็ดเค็มถูกไหมครับก็กลายเป็นเมนูอาหารว่างของเราก็ได้เดี๋ยวจะเป็นเมนูตอนเย็นเพื่อ ดีต่อสุขภาพก็ได้นะครับมาดูเมนูอีกอันหนึ่งครับคือขนมจีนน้ำยาป่าอันนี้คือเป็นเวอร์ชั่นไม่ใส่ผักนะความเป็นจริงต้องใส่ผักอีกเต็มไปหมดเลยนะครับก็ทำให้เรานั้นได้สารอาหารในส่วนของวิตามินแล้วก็เกลือแร่เข้าไปด้วยก็ทำให้นักเรียนนั้นได้สารอาหารที่ครบถ้วนเพราะว่าส่วนมากในน้ำยาก็จะมีการผสมพวกเนื้อปลาอะไรพวกนี้เข้าไปอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าในน้ำยามันโล่งจนเกินไปนักเรียนเห็นตามร้านที่ขายขนมจีนแล้วก็ราดน้ำยาพวกนี้ไหมครับเขามีอะไรให้นักเรียนสั่งเพิ่มด้วยครับนักเรียนไข่ต้ม นักเรียนก็สั่งไข่ต้มเพิ่มสักฟองสองฟองก็ทำให้เรานั้นได้สารอาหารในส่วนของโปรตีนเพิ่มเข้าไปด้วยใช่ไหมครับ อ่ะนักเรียนจะรู้สึกว่าอาหารที่ครูพูดมา ไม่ว่าจะที่ครูอธิบายหรือที่นักเรียนวิเคราะห์เองนะครับแน่นอนว่านักเรียนจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูดีต่อสุขภาพนะ นักเรียนรู้สึกใช่ไหมแต่คราวนี้ครูจะให้นักเรียนมาวิเคราะห์ครับคือแตกประเด็นออกมา ฝึกไปพร้อมๆกับครูนะครับครูไม่มีการบ้านให้ นักเรียนไปฝึกวิเคราะห์ คือแตกประเด็นออกมา ว่าสาเหตุใดบ้างล่ะ อาหารเหล่านั้นมันถึงเหมาะกับการเป็นอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับเรานะครับ มาใน mind mapping แบบนี้ครับเพราะเหตุใดอาหารที่ยกตัวอย่างไป จึงเหมาะสมแก่การเป็นอาหารเพื่อสุขภาพ ครูเนี่ยลองให้นักเรียนให้เพื่อนครูเนี่ยลองหาเหตุผล รวมๆกันมาได้ประมาณ สี่ถึงห้า เหตุผลนะครับมาดูนะครับว่าเหตุผลที่นักเรียนหามาที่เราคิดไว้ในใจมันตรงกับที่ครูหามาไหมแต่ครูมั่นใจว่าร้อยละเก้าสิบเก้านักเรียนคิดเหมือนครูอาจจะมีบางข้อที่นักเรียนคิดไม่ถึงนะครับเอามาดูตัวแรกครับ นักเรียนมาดูในส่วนของรสชาติ รสชาติของเมนูในกลุ่มที่สองเมื่อกี้นะครับจะเป็นรสชาติกลางๆไม่เผ็ด ไม่หวานไม่มัน ไม่เค็มจนเกินไป แน่นอนว่าตับไตเราก็ทำงานไม่หนักถูกไหมนักเรียนนะครับเราไม่ต้องรับในพลังงานที่มันมาจากคาร์โบไฮเดรตซึ่งก็คือแป้ง แล้วก็น้ำตาลเนี่ยมากจนเกินไปถูกไหมครับมันเป็นรสชาติกลางๆนะครับอันต่อมาครับ วิธีการประกอบอาหารครับนักเรียนวิธีการประกอบอาหารเนี่ยนักเรียนสังเกตดูมันไม่ทอด มันไม่ผัด แต่มันจะเป็นวิธีต้ม แกง นึ่งแล้วก็ยำครับ มันมีส่วนประกอบของน้ำมันไหมครับนักเรียนมันจำเป็นต้องใช้น้ำมันมาเป็นส่วนร่วมในการทำ ประกอบอาหาร แต่ละเมนูออกมาไหมมันไม่มีเลยนะครับนักเรียนบางคนจะงงทำไมครูเอาต้มกับแกงมาต้มกับแกงมันต่างกันครับนักเรียนแกงจะต้องมีเครื่องแกงใส่เข้าไปด้วยนะบางคนแยกต้มกับแกงไม่ออกนะครับอ่ะมาดูเหตุผลต่อมาครับ มีสัดส่วนของสารอาหารเนี่ย ประเภทไขมัน แล้วก็แป้งนะครับน้อยซึ่งทำให้เราได้สารอาหารหมู่ไขมันกับคาร์โบไฮเดรตเนี่ยน้อยลงแน่นอนว่าก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกายของเราเพราะว่าเราไม่รับพลังงานในส่วนเกินก็คือไม่ทานแป้งกับไขมันเยอะจนเกินไปนะครับ เอามาดูครับเป็นสารอาหารที่หลากหลายและมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับก็คือครบทั้งห้าหมู่อาจจะขาดข้าวไปแต่นักเรียนก็อย่าลืมนะเมนูเมื่อกี้ถ้านักเรียนอยากทานกับข้าวก็ไปเลือกทานกับข้าวได้มันเป็นกับข้าวนะครับนักเรียนเอาไปทานกับข้าวสวยข้าวกล้องของเราก็ได้นะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายครบทั้งห้าหมู่เลย อันต่อมาครับ มี วิธีการทำกระบวนการทำนะครับที่น้อยขั้นตอนนักเรียนบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับคือมันโดนความร้อนแค่ไม่กี่ครั้ง เราเอาอาหารวัตถุดิบเนี่ยสดๆมามาปรุงมาผัดโดนความร้อนเล็กน้อยก็กลายเป็นเมนูแล้วเราไม่ได้เอามานึ่งนักเรียนดูความหมายของคุณนะครับถ้าเกิดเราเอามานึ่ง มันสุกไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเราเอาไปเข้าช่องฟรีซแช่ตู้เย็น แล้วเราเอากลับมาทอดใหม่สารอาหารมันโดนความร้อนสองครั้งสารอาหารหลายๆอย่างมันจะสูญสลายหายไปแล้วครับนักเรียนแปลว่านักเรียนก็จะไม่ได้สารอาหารในหมู่ต่างๆอย่างครบถ้วนวิตามินต่างๆผักผลไม้มันไปหมดแล้วครับเพราะมันโดนความร้อนสองครั้งและหลายคนเนี่ยไม่ทราบในส่วนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผล รวมๆนะครับ สี่ถึงห้า ประเด็นที่ เมนูต่างๆเมื่อกี้นี้เหมาะสมจะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับเรานะครับอ่ะสุดท้ายแล้วเรามาร่วมกันสรุปเหตุผล ว่าอาหารเพื่อสุขภาพมันจะหมายถึงอะไรได้นะครับ อาหารเพื่อสุขภาพนั่นคืออาหารที่ผ่านกระบวนการปรุงแต่งหรือการแปรรูปเพียงน้อยนิดไม่เสริมหรือดัดแปลงผ่านกรรมวิธีใดๆมากมายนะครับเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนว่าต้องสดสะอาดด้วยนะครับรสชาติไม่มันไม่เค็มไม่หวานจัดหรือมีรสชาติอื่นๆเนี่ยจัดจนเกินไปอย่างเช่นตัวอย่างพวกน้ำพริกอะไรพวกนี้เป็นอาหารที่ออกแบบมาเพื่อคนไทย แบบภูมิภาคเรานะครับนักเรียนเราทานไม่จำเป็นต้องทานไขมันเยอะไม่ต้องทานแป้งเยอะจนเกินไปนะครับบ้านเรานี้เราเป็นอากาศเมืองร้อนเราไม่จำเป็นต้องสะสมไขมันเราไม่จำเป็นต้องตัวใหญ่นะครับอาหารเราต้องทานที่มันเป็นคลีนคลีนเป็นอาหารเพื่อสุขภาพมันก็จะเหมาะกับเราสุขภาพดีด้วยเหมาะสมกับอากาศบ้านเราด้วยเนาะไปที่ไหนจะได้ไม่บ่นว่าร้อนนะครับฉะนั้นเองก็ให้นักเรียนนะครับนำความรู้ที่ครูสอนให้ในวันนี้ไปปรับประยุกต์ใช้สิ่งที่ดีที่สุดไม่ใช่การทำข้อสอบนะครูอยากให้นักเรียนนำความรู้ของครูในคาบนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวัน คิดวิเคราะห์ มีวิจารณญาณนะครับในการเลือกเมนูในการทานเนี่ยให้ได้ว่าเราควรทานเมนูนี้ไหมเราควรทานเมนูนี้ในมื้อไหนเอาเมนูหนักๆเหล่านี้ไปไว้ในเมนูใด มื้อเย็นเราควรจะทานเบาๆก็ควรจะจับเมนูไหนมาใส่บ้างครูไม่ได้บอกให้นักเรียนทานอาหารเพื่อสุขภาพทั้งหมดสามมื้อ เราไม่ได้ทานเองเราไม่ได้ทำเองในทุกๆมื้อบางครั้งเราไม่สะดวกที่เราจะไปหาซื้ออาหารเพื่อสุขภาพตลอดเวลาถูกไหมครับแต่เราก็ต้องมีการหยิบจับอาหารต่างๆให้มันถูกต้องนะครับในแต่ละมื้อก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สุขภาพร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้นะครับเดี๋ยวเจอกับครูอีกครั้งในคาบหน้านักเรียนหลายคนคงจะเห็นครูพูดถึงค่าพลังงานกิโลแคลอรี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในคาบต่อไปนะครับว่าค่าพลังงานเหล่านี้มันหมายถึงอะไรแล้วตัวเราต้องการพลังงานต่อวันเท่าไหร่เพราะว่าตัวครูผู้ชายวัยนี้กับนักเรียนวัยสิบแปดก็อาจจะต้องการพลังงานไม่เหมือนกันครูกับเด็กผู้หญิงนักเรียนหญิงที่กำลังดูครูอยู่ก็ต้องการพลังงานไม่เท่ากับครูนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามในคาบต่อไปว่านักเรียนจะต้องการพลังงานที่เหมาะสมกับตัวเองในแต่ละวันเนี่ยเท่าไหร่กันบ้างอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน